สวัสดีคร
สวัสดีครับท่านผู้ชัมครับสวัสดีครับน้องเจี๊ยบครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับรายการนะครับJeab3Cha พาทัวร์นะฮะ EP นี้ EP ที่
14 ครับผม
14 ครับผม นะจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยมาที่นี่แล้วนะครั้งหนึ่ง
แต่ผมไม่ได้มา
ตั้งแต่ EP ที่ 2 ที่ 3 แล้ว
อ๋อเริ่มต้นเลยนะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่วันนั้นเนี่ยยังเราผมมาเนี่ยผมไม่ได้คุยกับผู้บริหารไงไม่ได้คุยกับผู้จัดการไง
อ๋อเริ่มต้นของช่องเลย อ๋อ มาแอบเลียวเรียวแอบเลียว
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ยมาคุยเนี่ย
อันนี้อู่นาทีอินเตอร์เซอร์วิส
อินเตอร์เซอร์วิสอ๋อโอเคจริงๆผมเคยมาที่นี่แล้วนะฮะเคยพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูบรรยากาศแล้วว่าที่นี่เขาทำงานยังไง
ครับ อือฮึ
แต่วันนั้นเราไม่มีโอกาสได้คุยกับ CEO
อ่า
หรือผู้จัดการ
อ่า
วันนี้ครับเรามีโอกาสอันดี
ได้โดนตัวเป็นๆครับผม
ได้ตัวเป็นโดนตัวเป็นๆแน่ๆเพราะว่าเรานัดเรียบร้อยว่าเราจะเข้ามา
อ่า ใช่
ขอเวลาสัก10 นาที
อ่า
เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะพาไปดูนะครับว่าอู่เนี้ย ความเป็นมาเป็นยังไง
และยาวนานแค่ไหน
ใช่ยาวนานแค่ไหนก็คือยาวเลยแหละ
ครับผม ทุย
แล้วก็การทำงานของนี่เป็นยังไงนะครับผม
ครับ อ่า
บอกเลยว่าได้มาตรฐานมากๆ
ผมแว่วๆมาว่าอยู่มาแบบตำเมื่อยอ่ะ
ตามเมื่อตามนาน
แฮ
โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าวันนี้นะฮะเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูอะไรบ้าง
เออ อ่า
ได้อะไรจากคลิปนี้บ้าง
ผมว่าได้เยอะแยะมากมาย
ได้เลยโอเคครับตามไปดูกันครับ
ได้แน่
เอาละครับผมและตอนนี้นะฮะเราได้มานั่งอยู่กับ CEO นะฮะหรือผู้บริหารและผู้จัดการนะครับของอู่นาทีอินเตอร์เซอร์วิสนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์เขาหน่อยนะฮะว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเชิญครับนาด้วง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณเจี๊ยบ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับ
คุณเจี๊ยบ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตให้เฮียแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็ผมชื่อนาทีนะครับ นาทีกองแกดใหญ่นะครับ
ครับ
ก็ ขอแนะนำตัวว่าทางผมเนี่ยได้ก็ทำอู่นาทีมาเนี่ยตอนนี้ก็ย่างเข้าปีที่40นะครับ ปีนี้
ปีที่40
ปีที่ 40ที่เนี่ยเป็นสาขาราชพฤกษ์นะครับ
โอ้โห
ก็ตรงนี้เราก็จะ ย่างเข้าปีที่16ถึง
อ๋อ
ปีที่16ครับ
ครับผม
แต่ที่สำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่ที่สาธุประดิษฐ์
อ๋อ
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นสาขา2
สาขา 2ครับ
สาขาสอง
สาขาที่1อยู่สาธุประดิษฐ์เป็นมาเป็นไปความเปลี่ยนแปลงครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันครับ
สาธุประดิษฐ์ เริ่มต้นเนี่ยนะคือเรารับงานแค่ ทีละคันนะครับ
โอ้รับทีละคัน
คือแค่ทีละคันแล้วก็ทำเสร็จคันหนึ่งก็รับคันใหม่
แต่ตอนนี้
ตอนนี้ก็เดือนหนึ่งก็สองที่ก็ประมาณ500คันครับ
โอ้โห
ครับ
500 คัน
ผมนึกว่าแผงปลาหมึกภาพผมคือแผงปลาหมึกแบบ
ครับ ครับ
เต็มคาราเบลเลยนะ
เยอะๆนะอันนี้คือเคลมรถนะ
ไม่จริงๆเราดูจาก
ครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
เนี่ยที่เรามองกันรอบๆนะฮะน่าจะเห็นนะว่าเยอะมากในการรับรถ
ครับ
ทำไมเราถึงอยู่ได้มา40 ปีเต็ม
อันดับแรกก็คือเรื่องของคุณภาพการซ่อม
นั่นแน่
คุณภาพการซ่อมเนี่ยคือเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นช่างมาก่อน
ครับ
เราก็มีความรู้นะฮะมีความชำนาญเพราะว่าเราทำมากับมือ
อ๋อ
อือฮึ
เราก็จะรู้ขั้นตอนในการทำที่ดีที่สุด
อืม
ความตั้งใจที่เราอยากจะทำงานทุกคันเนี่ยให้ดีที่สุดเนี่ย
ครับ
มันต้องมีความรู้ด้วย ต้องมีประสบการณ์แล้วเราต้องทำเป็น
อ่า
พอเราทำเป็นเราก็จะมาดูแลลูกค้าเราได้ ครับ
ดูแลกิจการเราได้มาถึง40 ปีเต็มไม่แน่จริงอยู่มาไม่ได้อะ
ไม่นะ ใช่ครับ
ครับ
ตรงนี้ครับเฮียอยากฝากอะไรถึงกับคนที่ยังไม่เคยรู้จักอู่นาที
อันนี้ก็อยากจะฝากว่าในส่วนของ ลูกค้าที่ อยากจะซ่อมรถนะครับ
ครับ
ที่มีประกันภัยประเภทหนึ่งนะครับ
อ่า
ซึ่งทางอู่นาทีของเราเนี่ยทั้งสองสาขาก็พร้อมที่จะให้บริการนะครับทีนี้ถ้าเกิดทาง ลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับที่
ครับ
ในไลน์ของอู่นาทีนะครับ
ครับ
โดยที่ทางเราเนี่ยจะมีชื่อคุณพรสวรรค์ซึ่งเป็นผู้จัดการอู่
อ่า
อ่า
นะครับ อันนี้เขาจะเป็นตัวแทนผม
ครับ
ดูแลลูกค้าทุกคน นะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็การที่ติดต่อนัดหมายเนี่ยทางเราก็จะจัดคิวให้
อ่า
นะทุกขั้นตอนนี้เราก็จะจัดให้อย่างลงตัว
ครับ
ครับ
อ่าถ้างั้นผมไปต่อเลยมาถึงเจ้าที่แล้วครับ
ไม่ใช่สิโอ้มึงก็
ครับ ครับ
เออ
ครับ
ผู้จัดการคนสวยของผม
ผู้จัดการโอเค
ครับ
ครับเริ่มต้นครับสมมุติว่าผมนำรถ
ค่ะ
เข้ามาใช้บริการที่นี่มีปัญหาอาจจะเฉี่ยวอาจจะชนมาเริ่มต้นดูแลอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นที่เจอพี่นางก่อนไง
อ๋อ
อ่าโธ
อันดับแรกต้องเจอพี่นางก่อน
คนสวยก่อน
ใช่
นะ
นะ
ครับ
<laughs> ก็ เริ่มแรกเลยนะคะพอลูกค้าเข้ามาติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็น ทางไลน์นะคะหรือ
อ่า
walk in หน้าร้านนะคะก็จะเจอพี่นางแล้วก็น้องๆ
อ่า
SA ที่ช่วยกันรับเรื่องให้คุณลูกค้า
ครับ
ของเราจะรับประกันชั้นนำหลายที่นะคะอย่างเช่นวิริยะกรุงเทพนะคะทิพยธนชาติไทยวิวัฒน์แอคซ่านะคะ
อืม อ่า
หลายและอีกหลายๆประกันนอกเหนือจากนั้นนะคะประกันที่เราไม่ได้เป็นในเครือเราก็สามารถดูแลให้คุณลูกค้าได้นะคะ
อืม
ซึ่งรายละเอียดต่างๆที่จะมีแบบเหมือนวิธีนะคะมี pattern แนะนำให้คุณลูกค้า
อ่า
นะคะหลังจากนั้นนะคะคือพอเข้ามาน้องๆ SA ให้บริการเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ถ้าเป็นเคสที่คันไหนนะคะไม่ต้องติดสั่งอะไหล่หรือคุณลูกค้าสะดวกจอดซ่อมเลยพี่ก็จะดูคิวแล้วก็จัดคิวให้คุณลูกค้าเลย
นัดหมายได้เลย
ใช่ค่ะนัดหมายได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็พออย่างเช่นพอเรารับรถรับเรื่องคุณลูกค้าเสร็จนะคะส่งประกันให้อนุมัติเรียบร้อยนะคะก็คือ นำรถเข้ามาจะมีแผนกที่ตรวจเช็ครถก่อนที่เราจะดำเนินการจัดซ่อมรถคุณลูกค้า
ครับ
อย่างเช่นนะคะรถคุณลูกค้ามาแอร์ไม่เย็นวิทยุไม่ดังจะใช้บริการเพิ่มฟิล์มเสื่อมฟิล์มลอกนะคะอยากเคลือบแก้วนะคะอยาก
อ่า
คือเรามีบริการครบวงจรในที่เดียวใช
ครบวงจร เขาเรียกว่าคร่บวงจร
นะคะ
แต่โดยส่วนตัวผมเองคือผมมีประสบการณ์ในการเคลมอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมก็ไม่เคยเจอนะพี่นะ
ค่ะ
ว่ามีซ่อมวิทยุมีไอ้เคลือบแก้วนี่ยังงงเลยนะ
ใช่ค่ะ
มีด้วยนะ
ครับมีครับ
ของเราจะมีครบวงจรให้คุณลูกค้าคือใช้บริการเข้ามาที่เดียวจบครบรถออกไป
อ่าฮะอ่าฮะ
ใหม่
One Stop Service
service
ใช่
ครับ
ค่ะก็
พิเศษกว่านั้นผมเดินแอบทำการบ้านมาก่อนเรามาถ่ายรายการผมเห็นสต็อกอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผมเห็นว่าเป็นของแท้เพราะด้วยส่วนตัวผมมองว่าการสกรีนของกล่อง
ใช่ค่ะ ค่ะถูกต้อง
เนาะหลายแบรนด์เลยสต็อกที่นี่
ใช่คือที่นี่จะเน้นนะคะก็คืออะไหล่ที่ใช้ให้คุณลูกค้านะคะจะใช้เป็นอะไหล่แท้นะคะแล้วก็
ครับ
คือ การที่ใช้อะไหล่แท้ข้อดีของคุณลูกค้านะคะก็คือทุกอย่างมันจะเข้ารูปเหมือนเดิมกับที่รถเราออกจากศูนย์บริการมานะคะแล้วก็คุณภาพการใช้งานก็จะใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ
อันนี้สำคัญเลย
สุดยอด
ถูกต้องค่ะ
สำคัญเลยนอกจากนั้นความกังวลโดยส่วนตัวฮะ
ค่ะ
เรื่องสีสำคัญมาก
ค่ะ
ผมว่าประสบการณ์40 ปีก็มั่นใจแต่
ใช่
ค่ะ
คนที่ไม่เคยใช้ กลัวสีเพี้ยนกลัว
ค่ะ
สมมติช่องกันชนหน้า
ค่ะ
มันไม่เข้ากับฝากระโปรงเรามีรายละเอียดเรื่องสียังไงฮะ
ค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นการขึ้นสีแบบแผ่นต่อแผ่นนะคะจะไม่ได้แบบเหมือนขึ้นสีจากร้านทั่วๆไปนะคะของเราจะมีเทียบสีจากเบอร์โรงงานเป็นหลักนะคะแล้วก็เทียบจากตัวรถของคุณลูกค้าแต่ละคันให้อีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งมันก็จะทำให้สีที่เราพ่นออกไปเนี่ยใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด
งั้นก็
สุดท้ายท้ายสุดครับ
พี่นางอยากจะฝากอะไรคนที่มาใช้บริการ
เกี่ยวกับอู่นี้ครับ
ค่ะ
ของเราครับ
ก็ของเรานะคะเปิดให้บริการนะคะ8:30 ถึง 5:30 นะคะหรือสามารถติดต่อในช่องทางไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ จะมีแอดมินคอยให้คำบริการลูกค้าสีที่ใช้คุณลูกค้าสบายใจได้นะคะคือที่นี่ใช้สีโครแม็กนะคะ 2K เต็มระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนโป๊พื้นสีจริงนะคะของเราเน้นนะคะสีที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็บริการหลังการขายของเราทำสีนะคะรับประกันให้1ปีเต็มทุกคันนะคะ
โอ้สุดยอด
ครับ
ยังไงฝาก
มาก
ครับ
คุณลูกค้าด้วยค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับกี่นาทีครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เคยเรื่องของการรับต่อประกันภัย นะครับซึ่งเรา
ค่ะ
อ๋อ
ก็ดูแลให้ด้วยลูกค้าท่านใดที่
ค่ะ
อ๋อ
อยากจะต่อประกันภัยหรืออยากจะให้เราดูแลเต็มระบบเนี่ย
ครับ
ก็ติดต่อผ่านเราจะได้ไม่รู้ว่าเอ๊ะบริษัทเนี่ย ไปเคลมมาแล้วเราจะรับหรือเปล่า
อ่
อ่
เพราะฉะนั้นน่ะต
า
า
รงจุดตรงประเด็นก็คือว่าให้เราต่อประกันใน ให้ได้เลยนะครับ
หมายความว่าประกันจะหมดหรือยังไม่
ครับ
ค่ะ
หมดหรืออยากจะปรึกษา
ครับ
ใช
ใช้บริ่การแล้วกับอู่นาทีแล้ว
ใช่
ครับ
ค่ะ
อยากจะแบบก็เบ็ดเสร็จที่นี่ไปเลยแล้วกัน
ก็จบไป
ใช่
ก็
ต้อง
เลย
อยากได้ประกันอะไรยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไร
ครับ
เราก็มีให้เลือก
ค่ะ
ทุนประกันเท่าไหร่เบี้ยอะไรสะดวกยังไงติดต่อเราได้ที่นี่เลย
ได้
ใช่
ครับ
เลยค่ะ
ครบเรื่อง
นอกจากจะรับทำสีดูแลเรื่องเคลม
ครับ
ค่ะ
ผมใช้คำแบบนี้เบ็ดเสร็จ
ครับ
one stop service ที่นี่แล้วเรายังดูแลเรื่องประกันให้ด้วย
ค่ะ
ครับผม
ถูกต้องค่ะ
ฉะนั้น ฝากครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี ช่องทางติดต่อ
ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เหมือนเดิม
ค่ะใช่
ให้ด้านล่างเหมือนเดิมวันนี้
ใช่ครับผมก็คือเป็นหน้าที่ของไอ้คนตัดต่อ
ครับ
ครับผม
เราก็ทำไปก่อน
วันนี้สั้นๆครับก็ฝากด้วยครับอู่นาที
ครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ขอบคุณผู้บริหาร
ค่ะ
ขอบคุณเฮีย
ครับ
ขอบคุณ
มากครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณเฮียแล้ว
ทั้ง
ค่ะ
ก็พี่นางมากครับ
เฮียนาทีแล้วก็พี่นางครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับผม สำหรับJeab3Chaนะฮะพาทัวร์ EP 14 นะครับผมก็ขอจบตรงนี้เลยนะฮะเราลากันตรงนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม ครับ
Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ
ครับ
แล้ว EP ต่อไปเราจะไปที่ไหนนะฮะอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับน้าเจี๊ยบ
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับเฮียครับพี่
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นางครับ